สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาตัดเสื้อกั๊กชุดนักเรียนในเกม Twisted กันค่ะ และหอที่หลิวจะมาตัดให้ดูในวันนี้นะคะ ก็คือหอสลวนักคนั่นเอง
อือหือ
บางทีนะหลิวหยิบมาหลิวก็คิดว่าหลิวไปขโมยจีวร ในหอนี้นะคะของเราเนี่ยมีอยู่ 3 ตัวละครนั่นก็คือเลโอนาซังกับลักกี้บุชชี่และก็แจ็คฮาวนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะก็คือเราเนี่ยต้องใช้สายวัด เอววัดตัวของเรานะคะมันพันแป๊บนึง ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าหลิวไม่ได้ทำอะไรที่ถูกวิธีขนาดนั้นก็คือทำแล้วแบบถูๆไถๆไปได้สามารถใส่ได้ถ่ายรูปได้อะไรแบบนี้ ไม่ได้หรอ ไม่ได้จริงๆหรอ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเราจะใช้สายวัดเนี่ยมาวัดตัวเราค่ะว่าเราอยากได้ขนาดเท่าไหร่ ก็คือหลิวจะวัดจากไหล่นะคะ ลงมาว่าหลิวจะเอาเสื้อประมาณไหนก็ตีไว้สักประมาณ60จริงๆเอาความจริงของหลิวก็ได้นะ58ใช่ไหม58 ทุกคนคะหลิวขอบอกก่อนเลยนะคะว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องไปเลยแต่มันเป็นวิธีที่หลิว ใช้ตัดเสื้อแล้วก็ใส่ได้ก็ประมาณว่าแก้ขัดไปได้ก็สามารถใส่ถ่ายได้อะไรประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วหลิวก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ด้วยไหมนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นงานแรก ผลงานชิ้นแรกที่หลิวได้จะคิดว่าจะตัด มือด้วยตัวเองวัดด้วยตัวเองและเย็บมือเอง เย็บมือเนี่ยถ้าได้ก็ได้นะคะถ้าไม่ได้ ก็คงต้องส่งเย็บเอา <laughs> มา สมมุตินะคะหลิว วัดตัวของหลิวเนี่ยยาวเอาความยาวจากไหล่ลงมาเนี่ยหลิวจะเอา58 cm อ่ะฮะและความกว้างของหลิวนะคะหลิวเลือกเอา15 นิ้วนี่มันเดี๋ยวนะ15 นิ้ว38 cm ประมาณนี้ใช่ไหมคะเราก็จะแบบวาดเสื้อไปเลยวาดเสื้อบนลงกระดาษอะไรนะกระดาษ บางๆฮะ
มูด อะไรสักอย่างนี่แหละสระอู
นั่นแหละประมาณนั้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะวาดมาเดี๋ยวแขนอันนี้ไปไหมปะ วาดมาขนาดที่เราตีกรอบไว้ ประมาณนี้ อ่าฮะนี่คือเสื้อ ด้านหลัง แล้วเราจะตัด วัดเสื้อข้างหน้า
ลงไปอีก
วัดเสื้อข้างหน้านั้นของหลิวก็จะเป็นยาว58เท่าเดิมแต่ว่าความกว้างเนี่ยหลิวจะตัดลงมาสักประมาณ30 เซน ก็จะวาดประมาณนี้เฮ้ยมันไม่มีอะไรที่เป๊ะเลยหรือแค่ ยังไงอะ กะเอาใช่ใช่ใช่กะเอาทำไมถึงคิดคำนี้ไม่ออกนะจดอยู่เนี่ยประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวเสื้อด้านหน้า ด้านหน้าตัวนี้เนี่ยเราจะตัดอยู่สองครั้งอะสองตัวแบบ ตัวนี้ ฟึบเสร็จแล้วเราก็ตัดอีกทีนึงฟึบเพื่อให้มันมาประกบกันทุกคนนึกออกใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ประมาณนี้นะ เอาตามตรงนะคะความปงความเป๊ะอะไรเนี่ย หรือไม่มีเลยหรือ ใช้สัญชาตญาณเอา <laughs> จากนั้นนะคะเราก็ทำการเห็นไหม
และทั้งหมด
ทำการตัดกระดาษให้มันอยู่ทรงที่เราวาดมาประมาณนี้นะคะแล้วเราก็เอามาเทียบกับผ้า แล้วก็ขีดไว้ <laughs> ยากจังเลยอธิบายยากจังเลย <laughs> ก็เทียบไว้ใช่ไหมพอเทียบไว้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตัดผ้าออกมาก็จะได้ประมาณนี้
อือหือ
นี่คือ กั๊กด้านหน้า และนี่ก็คืออีกตัวที่ เทียบกันแล้วก็จะเป็น2ตัวแต่ว่าเราจะพลิกมาอีกด้านนึง มันก็จะกลายเป็นกั๊กแบบนี้แล้ว ส่วนด้านหลัง <laughs> ก็จะอยู่ประมาณนี้เห็นไหม
เห็น
นะคะทุกคนค่ะหรือกลัวทุกคนไม่เข้าใจหรือก็เลยอ่ะมาจะทำให้ดูเลยก็แล้วกันนี่คือฉบับย่อนะแต่ว่าทุกคนก็ต้องทำอะไรให้มันใหญ่กว่านี้ใช่ไหมเราก็จะตัดตาม ที่เราวาดไว้ในกระดาษ ชึบ อือฮึ อือฮึ มันก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะทุกคนแล้วทีนี้เราก็ เอามาเทียบกับผ้า หาย
หาย
<laughs> เทียบกับผ้าแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ปุ๊บเราก็ใช้ปากกาเขียนวาดเป็นรูป ประมาณนี้แล้วเราก็ทำการตัดออกมานะคะ ใครยังไม่เข้าใจอีกทักมาถามได้โอเคมาไปต่อกันเลยโอเคค่ะขั้นตอนต่อไปของเราก็คือการเย็บนะคะทุกคนค่ะของหลิวเนี่ยหลิวเอ้ยก็อย่างที่ว่านะหลิวไม่เคยเย็บผ้าแล้วก็ทำไม่เป็นด้วยหลิวก็เลยแบบ ใช้สัญชาตญาณเอาอีกแล้ว <laughs> ฮะ ประมาณว่าอ่ะแบบนี้แบบนี้
มองไม่เห็น
เรา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
อ่าฮะ
เราพับเข้ามา แล้วเราก็เย็บตรงนี้ มาดูกัน เราจะทำต่อจากนี้เลยนะคะ ก็คือเราจะเอาตรงที่เป็นตะเข็บ ที่เราพับเข้าไป
อืม
ออกด้านนอกนะคะ ดูตัวเสื้อด้านนอก ตัวเสื้อด้านหลังนี่นะคะ เราจะเอาเจ้าตัวเนี้ยที่มีตะเข็บเนี่ยปึ๊บปึ๊บที่เราเย็บ คว่ำไว้ คว่ำไว้ พอคว่ำไว้ปุ๊บ เราจะเอาผ้าชิ้นที่2คือชิ้นนี้ออกมาหงายตะเข็บออกมา
อืม
นะคะแล้วเราก็จะเย็บตรงนี้ อ่าฮะแล้วเราก็จะเย็บตรงนี้
อืม
ทั้งสองข้างนะคะเดี๋ยวกลัวไม่เข้าใจ
อืม
นี่นะจะเย็บ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้
อืม
โอเค
เริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมันก็รู้สึกว่าเป็นรูปเป็นร่างซะแล้วแหละโอเคค่ะตัวนี้จะเป็นการแบบว่ามันอยู่ด้านในอ่ะแล้วเราก็จะมาทำการพลิกเสื้อออกด้านนอกเฮ้ยนี่มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าถ้าผิดนี่ก็คือจะเย็บใหม่ ได้แล้วทุกคนได้แล้ว เห็นไหมเป็นเสื้อกั๊กแล้ว โอ้ มัน โอ้ยมันภูมิใจจริงๆเลย ดู
อืม เห็นแต่สีเหลืองเต็มหน้าจอ
ที่เหลือนะคะเราจะมาทำการติดกระดุมกัน
ไม่ ยังไม่เสร็จ
ลืมมันต้องติดกุ้นก่อนเราซื้อสีนี้มาสีใกล้เคียงแหละให้เจ้าของร้านเลือกให้เอารูปแล้วก็ให้เขาเลือกให้ นั่นแหละ เราจะทำอะไรก่อนดีติดกระดุมก่อนหรือ
ติดอันนี้ก่อน
โอเคค่ะทุกคน หลังจากดีใจไป ครึ่งชั่วโมงนะคะเราจะมาทำต่อกับการติดกระดุมเนี่ยหลิวซื้อมาจากร้านเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าของหลิวยังมีลายนะรู้สึกมีลายสวยไง
มองไม่เห็นไม่โฟกัสเออโฟกัสแล้วเห็นแล้ว
ก็เลยซื้อแบบมีลายมา ใครจะบอกไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรฉันชอบแบบมีลาย <laughs> โอเคค่ะมาเฮ้ยจริงๆได้ขาวได้ดำเนี่ยทุกคนไม่ต้องกังวลนะยังไงเราก็ต้องติดเจ้าตัวนี้อยู่แล้วนะคะอ่ะเรามาติดกระดุมกันก่อนนะก็คือเราจะ กะระยะไว้แล้วก็ใช้ปากกาเนี่ยจิ้ม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ใช่ไหม จุ๊บจุ๊บ อ่ะฮะแล้วเราก็ทำการเย็บค่ะทุกคน ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับ เสื้อกั๊กของเรา เจ้าตัวนี้นะคะหรือแปะเป็นตีนตุ๊กแกค่ะแปะ คือ หรือว่ามันสะดวกมากๆ ได้ประมาณนี้นะคะแต่หลิวอยากแนะนำนิดนึงคือว่าหลิวตัดแล้วหลิวรู้สึกว่ามันพลาดไงอันเนี้ย ตรงคอวีตรงเนี้ย ควรจะ ต่ำลงไปอีก ต่ำลงไปอีก ประมาณนี้เลย
อืม
นะคะ ส่วนด้านหลังไม่ได้ทำเป็นสีดำนะ <laughs> หรือถ้าใครอยากให้ทำก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะเผื่อจะมาทำนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย